โก
ครับผม
ได้ยินว่าคันนี้เป็นตำนานไปแล้วเหรอ
ใช่พี่ไม่ได้ทำแล้ว
เห็นว่าจะขายขายเท่าไหร่เนี่ย
คนอยากดูด้วย
จะขายทำไม เดี๋ยวก็กลับมารันวงการอีกเหมือนเดิม เครื่อง ซี บี อาร์ นะฮะ
ใช่ครับร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
สตาร์ทมือคันนี้
อันนี้เป็นหัวฉีด
ใช่ครับ
โอ้เครื่องหัวฉีดนี่ก็คุ้มแล้ว
นี่ เครื่องหัวฉีดสวัสดีท่านผู้ชมเจ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันสามสิบเก้าคนดูที่ว่าไม่ได้เข้ามาดูกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ <laughs> ผมโกนิวจะไม่เด่นนะฮะทุกคนวันนี้จะพามาดูนี่ดีมซูเปอร์คัพนะครับ
โก
ครับผม
ได้ยินว่าคันนี้เป็นตำนานไปแล้วเหรอ
ใช่พี่ไม่ได้ทำแล้ว
ทำไม
มันขี่ลำบากอะ
เห็นว่าจะขายขายเท่าไหร่เนี่ย
คนอยากดูด้วย ผมว่าจะขายสักสี่หมื่นห้าเลย
สี่หมื่นห้า
อืมขายทิ้ง
สองหมื่นได้ไหม
สองหมื่นได้ก็เครื่องแล้วพี่
โคมิเนียมไหมหมื่นห้าไป
ใช่ โคมิเนียทั้งคันเลย
อืม
ชุดไฟชุดไฟแปลงมาแล้วทำมาแล้ว
จะขายทำไม เดี๋ยวก็กลับมารันวงการอีกเหมือนเดิม
โอ้โหมันขี่ไม่ได้พี่ขาไม่ดีแล้วดิ
ทำไมถึงสร้างคันนี้ขึ้นมา
น่าขี่นะ คือเด็กมันชอบอะอยากเห็น open อะผมว่าทำอะไรที่ว่าเป็น open อะคนชอบดูทำอะไรที่ว่าคนไม่ค่อยทำกันแบบทำไม open มาแว้นสมมติเขาทำ open มาไว้แข่งกันใช่ไหมพี่
เดี๋ยวนะคันนี้สร้างขึ้นมาจากคำขอของ เอฟ ซีแค่นั้นเอง
ใช่ครับคันนี้ ใช่เขาขอมา
อะไรคอมเมนต์คนนั้นคือใครวะ
โอ้หลายคนอยู่ส่วนมากเขา เอฟ ซี เขาเห็นแค่แบบว่าเม้นแบบว่าส่วนมากเขาเห็นเขาแข่งกันไงแบบว่าไม่เคยเห็นแบบแว้นในสนามอะไรเงี้ยอยากทำแบบว่าทรงเนี้ยทรงโหดๆแล้วมาแว้นในสนามอะไรประมาณเนี้ย
อ่า แล้วอย่างนี้ก็ เอฟ ซี จะไม่เสียใจเหรอครับถึงถึงเวลาแล้วต้องขายแล้วเนี่ย
น่าจะขายแล้วไม่ไม่รู้อ่ะเผื่อใครเขาอาจจะไปสานฝันต่อเพราะมันครบหมดแล้วอ่ะเหลือแค่ทำเครื่องเดียว
อ่าหมดนี้สามหมื่น
มันครบหมดแล้วพี่เหลือแค่ทำเครื่องเดียวเนี่ย
เอาเครื่องเครื่องนี้สเต็ปลูกอะไรต้อง
เครื่องเครื่องเดิมเลยตอนเนี้ย
เอาแห้งๆเลยเหรอ
เดิมเลยเดิมแบบว่าแห้งๆเลย
เฮ้ย
พร้อมโอนด้วย
ท่านผู้ชมเห็นบอกว่าคันนี้กำลังจะเป็นตำนานแล้วผมก็เลยมาหาโกนิวอีกหนึ่ง อี พี โกไม่ขายได้ไหมโก
ถ้ามีใครถ้าไม่มีใครซื้อก็ไม่ขายเขาเก็บไว้ทำเราไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้วไง
เพราะว่าพี่เชื่อว่า เอฟ ซี อยากจะดูรถโกอะเต็มทีแล้วคันนี้
ก็ต้องรอเครื่องเสร็จอีกอะไรอีกอะพี่
โอ้ยคันนี้ดุมากโก
ใช่คันนั้นดุ
ดุมาก
ผมจอดไว้ตรงยางมันต้องซื้อใหม่แล้วยางเนี่ยยางแตกหมดแล้ว
ราคาเผื่อต่อไหมเนี่ย
เผื่อต่อได้นิดหน่อยครับ
ต่อได้เท่าไหร่สมมติเปิดเลย
ไม่เกินห้าพันหรอกใช่เพราะว่ารถมันเสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้วเอาไปแค่ใส่แบตยังไงก็ติด
อืม
ใส่แบตแล้วดูใส่ไฟให้ดี
ก็จริงๆมันเสร็จจริงๆนะท่านผู้ชม
ก็ใส่ไฟนี่ก็โมหมดแล้วเนี่ยดูดิใส่ไฟนี้ไม่ใช่ใส่ไฟทำกากๆนะนี่ใส่ไฟทำอย่างดีเลย
คือมันพร้อมวิ่งอ่ะ
ใช่พร้อมขี่แล้วแต่ว่าผมขี่แล้วมันมันมันเป็นก้างอ่ะพี่ดูนะ
อ่ะ เฮ้ย
มันลำบากอ่ะ
เฮ้ยแต่ทรงแกได้โก
ขาผมมันยาวอ่ะ
เนี่ยหมอบดิ นั่นไงอ้าว
อู้เจ็บไข่
ทรงทรงมันได้
ทำทรงอ่ะผมว่าเท่อยู่
แต่คันนี้ท่านผู้ชมเขาทำมาโปรเจกต์สนามแบบดูอะไรคือแบบหม้อนะเอ่อถังน้ำมันนี้ก็มีเนียม
ใช่
เล่นสีทุกอย่างโครงมีเนียม
อันนี้ก็คือสั่งทำหมดอะ
อันนี้โครงมีเนียมของค่ายไหนโกเนี้ย
น่าจะเป็นของอะไรนะมิตรผลเหรอใช่ไหม
น้ำตาล
เขาเรียกว่าลืมไปแล้วอะ
เดี๋ยว
คุ้มเองก็คุ้มทุนซื้อไปเนี่ย
แกแกเป็นคนที่ประเภทแบบไม่จำสปอนเซอร์อีกแล้ว
ไม่ค่อยได้จำนี่แต่ว่าล้อมีสปอนเซอร์อยู่ซูเปอร์เด็ก
อืม อ๋อซูเปอร์เด็กยังจำได้ที่เดียว
ใช่จำได้ที่เดียว
อ่าซูเปอร์เด็กเข้าได้นะ <laughs> ไม่เข้าพี่อ่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้วพี่เข้าแล้ว
<laughs> ไม่เข้าของนะ <laughs> ของด้วยตังค์ด้วยนะซูเปอร์เด็กขอบคุณครับเอาต่อไป เฮ้ยสีท่านได้ตะเดมาแต่แบบจี๊ปมันเป็นสีเขียวแบบ
อยากอยากให้มันแบบว่าคนขี่ถึงไปจอดปุ๊บเขาก็มองอ่ะ
เขียวอะไรนะปีกแมงทับ
น่าจะใช่เป็นแบบว่าสีเขียวทั่วไปที่ว่าอันนี้เคยเรียกว่าสีไดพี่
เออ
มันจะไม่ซีด
อืม อืมรวมถึงขอบล้อด้วยไหม
ใช่ไอ้ขอบล้อนี่เป็นสีของทางซูเปอร์แดกเลย
เฮ้ยแต่แต่มันเข้ากับสีโครงเป๊ะเลยนะ
เข้าเนาะ เนาะพอดีนะ
เออไปกันได้เลยคือคือไม่มีตัวไหนหลุดกันเลยอ่ะ
ใช่ว่าเนี่ยผมเก่าก็จะทำสีพวกแข้งเป็นสีเขียวก็จะไอ้นี่อะไรนะ
โอ้โห โคตรสวยอ่ะ
โชคแก๊สซี่เลย โชคเดียว
นี่ถ้ามีเงินผมช้อนเลยนะท่านผู้ชมสักหมื่นห้าอย่างเงี้ย <laughs> ก็บอกรีบออกจากบ้านกูไป <laughs> โช้คแกสซี่ด้วยนะครับแดงท่อแดง ยังไม่ผ่านสักรันเลยเพราะรถมันยังไม่เสร็จ
ใช่ ใช่พี่ เขาสตาร์ทเฉยสตาร์ทติดเฉยเคยทำคลิปสตาร์ทอยู่เขาดู
อันนี้กี่ปีที่แล้วเนี่ยโก
น่าจะสองปีแล้วมั้งพี่จอดมา
เอ้ยแสดงว่าไม่นานที่ผ่านมานี่เองเนี่ย
ใช่ทำเพราะว่าคันสีเขียวแหละคันรถน้องวิวอ่ะ
อ๋อ
นี่พี่ดูดิพี่ดูเบรกดิแต่รักมันก็บอกอยู่
ไม่เอา เดี๋ยวเหมือนเดิมป่ะ
คือเดิมแหละ
ท่าอะไร
อันนี้เป็นภาพ ไอ้ภาพคนนี้คนว่านั่งนั่งนั่งกัน
อ๋อโอเคหนุมานขยม ขยมอะไร
ดูได้อยู่
อ๋อไม่อันนี้สโมกี้ไบ
เอ้ยดูได้อยู่
สโมกี้ไบ ขยมอะไรเราโกแกดูอะไรแกดูยังไงมันขยม
เออ ผู้ผิดผู้ผิด
กินสโมกี้ไบฟุตลองฟุตลอง
ใช่เพราะว่าทำเบรกมาพร้อมกันเบรกกระดุมมาทำพร้อมกันจะง่ายอยู่
โอเคทางทางนี้ทั้งนั้นเลย <laughs> มีไหมไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วพี่ไม่มีแล้ว
อืมเอา
ส่งมันได้นะเตี้ยดี
โอ้แต่โครงมีเนียมสวยโก เบาะนี้มาพร้อมโครงไหมฮะ
ใช่ครับใช่มาพร้อมกันเลย
พร้อมกัน
แต่แต่ว่ารถรถเคยวิ่งไปแล้วเคยแบบว่าเอาไปให้พี่เขาลองแบบว่าเอาไปลองซ้อมเครื่องอ่ะที่สนาม ที่แบบว่ารถ open อ่ะที่เขาทำแข่งกันอ่ะ ละลายซับ
แต่มันผิด มันผิดคอนเซปต์ว่ะ ปกติโกจะทำเครื่อง แล้วค่อยมาแขวนโครง
อ่าใช่
แต่นี่ลองลองเครื่องก่อนเครื่องเดิมเนี่ยนะ
อยากลอง ใช่เครื่องเดิมอยากให้มันลองขี่ได้ก่อนไง เขาไม่ขี่ได้แล้วเราเราลองขี่ก่อนว่ามันได้ไหม
ครับ แล้วขี่ได้แต่ไม่ไปต่อ
ได้พี่ ไม่ไปต่อมันขี่ลำบากว่ะเลี้ยวก็แบบ เนี่ยพี่ดูดิเลี้ยวนิดเดียวเอง
ไม่ความตั้งใจว่าเป็นสนามโกโกก็ต้องไม่ขับเองสิโตก็ต้องปั้นนักแข่งขึ้นมาสักคนสิ
มันถ้าถ้าถ้าคนชอบอ่ะ ผมบอกว่าอยากทำไว้แว้นอะไรอย่างเงี้ยไงตั้งใจอ่ะ ไม่อยากทำให้มันเป็นรถแข่งมันก็แบบ
อ๋อ
มันก็เหมือนรถคนอื่นเขาที่ว่าทำรถมาแข่งอะไรเงี้ย
แค่ทำสไตล์รถแข่งแต่ว่าอยากแว้นเอง
อยากทำ เออทำมาแว้นอะไร
อ่าอ่าอ่าเครื่อง ซี บี อาร์ นะฮะ
ใช่ครับร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
สตาร์ทมือคันนี้
อันนี้เป็นหัวฉีด
ใช่ครับ
โอ้เครื่องหัวฉีดนี่ก็คุ้มแล้ว
นี่ เครื่องหัวฉีดซื้อมาหมื่น
อันนี้ไม่ได้แปลงใช่ไหมคือเครื่องหัวฉีดมาเลย
ใช่เครื่องหัวฉีดเลย
อุ้ยแพงนะโก
เครื่องหัวฉีดเลย
เครื่องได้มาเท่าไหร่เนี่ย
รู้สึกว่าหมื่นแปดมั้งเข้าใจไม่ผิด
ถูกนะ
หมื่นแปด ถูกอยู่พี่
อืม เพราะยุคหนึ่งสมัยหนึ่งพี่ก็ซื้อเครื่องมาหมื่นห้าแต่เครื่องคาบูอะ
ได้จาก ได้มาจากเจมส์ซีวาว
เจมส์ซีวาว
ใช่
สี่วาวสี่วาว
ประมาณนี้
โอ้หม้อน้ำมีเนียมก็สวย
ว่าน้ำอันนี้สั่งสร้างประมาณสองพันห้า
หม้อน้ำเล็กเนาะ
ใช่ส่งรูปไปให้เขาให้เขาทำ
อืม
ใช่ครับ
ถังมีเนียมน้ำมัน
แกสามรอบอ่ะก็จะได้เลย
โอ้มันโคตรเฟี้ยวอ่ะโกเฟี้ยวอ่ะ
แล้วก็อันนี้ก็สองพันเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีสีสีเดียวกันไม่มี
ถังน้ำมัน สีสวย
มันก็เด่นๆดูนะ
เข้าเฉยอ่ะทุกคนดูนะไอ้นี่ใครคิดถึงโกนิวบอกว่าเอ้ยคันนี้โอเพ่นพี่โกไปไหนแล้วอ๋อเตรียมขายแล้วนะท่านผู้ชม
มันมีคันหนึ่งคันสีแดงอ่ะอยู่ร้านช่างโตยังไม่เสร็จ
เป็นอันนั้นเป็นอะไรเว็บ
ไม่จริงๆอ่ะ คือตอนแรกอ่ะรอรอโควิดมันหายแล้วก็กะว่าจะทำ
อืม
แล้วไปมาก็แบบ ไม่ได้ทำ
ไอ้นุ๊กเป็นเวฟไหมโกกับกับพี่โตย
ช่างไม่ว่าง เวฟครับเวฟ
เวฟ
เวฟโช้คเดียวเหมือนกันแต่ว่าผมเอาโครงโคโชคคู่ไปแล้วไปให้เขาเปลี่ยน
อืม แปลงเป็นโช้คเดียวนะครับ
ใช่
อืม
แล้วก็คันสีส้มอ่ะร้อยสิบอ่ะที่ว่าจะทำมานั่นก็ยังทำอยู่ลองลองวิ่งมาแล้วคันสีส้มอ่ะใครที่ว่าติดตามอยู่จะได้รู้ว่าลองลองวิ่งมาแล้วเครื่องมันหัวทิ่มต้องไปทำใหม่
ครับ สี่หมื่นได้อยู่นะถ้าถ้าเรามาตีราคานะครับถ้าเครื่องทุกวันนี้ก็ตีเป็นสองหมื่นนะตัวเล็กกลมๆเลยโคมีเนียมประมาณ
อ่าใช่ ท่อสองสามพันแปด
อ่า
ท่อสามพันแปดนี่ก็อีกสองพันนี่อีกสองพันคงตอนนั้นถ้าเขาขายกันมือหนึ่งก็สองหมื่นห้า
อันนี้ก็เหมือนมือหนึ่งอ่ะ
ใช่
ใหม่มาก สวิงอาร์มอีกไดเป็นเขียวอย่างนี้ไปแน่นอนอ่ะสี่หมื่นไปแน่นอน
ไม่ไปหรอกไม่ไปผมก็เอาไว้ขี่เล่นนี่
อืมค่าคอมห้าพันนะโกนะ <laughs> หยอกหยอกโกคันนี้ทำอะไรบ้างที่ตั้งใจเลย
กะว่าจะทำเป็นหกหกชักห้าพี่ตอนแรกอะ
หกหกชักห้า
ใช่ไม่ลูกหกนี่สำหรับผมนี่ถือว่าเล็กมากเลยนะ
หกหกโกอะแม่งชอบหมก
เล็กนะพี่หกหกอะ
เออรู้แต่แกชอบหมกไงหมกลูกหมกชักแก
จริงๆนะ โอ้ผมส่วนมากผมยังหมกชักมากกว่า
สมมติว่าทำเครื่องคันนี้มันเป็นโปรเจกต์คิดว่าไปต่อได้หกหกแล้วทำสำนักไหนคิดว่า
คิดว่าไปทำช่างโตยนะ
ที อาร์ ซี ขนอม
ใช่อ่ะว่าจะไปทำช่างตัว
ถ้าใครไม่จบโกไปต่อหกสิบหกชักห้าบอกว่าจะไปทำกับพี่โตย
ลง ลงทุนอีกสักประมาณสามหมื่นแปด
โอ้ยระดับหัวใจ
น่าจะขี่ได้สบาย
สบายเพราะรถมันเหลือนิดเดียวแล้วนี่
ใช่เหลือแค่เนี่ยโซ่
อันนั้น detail น้อยมากสำหรับพี่แต่ว่ามันจะไป
ใช่
detail ถ้าทำเครื่องก็ไปที่เครื่องแต่หน้าที่ของเครื่องก็คือพี่โตยไง
หมดเยอะพี่ พี่ถ้าถ้าเราทำแบบว่าไม่มีคนรู้จักเลยนะมาทำแบบนี้ไม่รู้ว่าโช้คต้องตัดเท่าไหร่นี่ต้องตัดเท่าไหร่
อืม
เราต้องตัดหลายๆรอบกว่ามันจะได้
แต่คันนี้เก็บสภาพคือสภาพตอนนี้ขึ้นขึ้นโครงขึ้นเครื่องอย่างเงี้ยก็คือ
ตอนนี้โอเคแล้วอันตอนนี้เอาไปให้เขาลองแล้วพอดีว่าลองเอาเครื่องไอ้ที่ไม่รู้ว่าเขาของเซียแม็กนู่นน่ะไม่รู้จักกันแล้วพี่
อืม
เอาไปลองเครื่องจริงเครื่องลูกรุ่นน่ะเจ็ดห้าอะไรน่ะที่เขาไปแข่งเคยไปแข่งบุรีรัมย์พันเมตรมารอบหนึ่ง
ครับ คันนี้นะ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่เครื่องตัวนี้นะเป็นเครื่องของเขา
อ๋อแต่ว่าใช้โครงเรา
ใช่ครับ
โอเคแต่โครงก็ไม่ได้ช้ำเลยนะฮะท่านผู้ชม
ใช้ไปรอบเดียวแล้วแหละ
เห็นบอกว่ากลับมาทำช่องอีกแล้ว
กลับมาทำอยู่พี่กลับมาทำอยู่
เนี่ยท่านผู้ชมขึ้นอยู่ตรงนี้หน้าจอเลย แล้วก็ TikTok ก็ขึ้นหน้าจอนี้ใครอยากจะเป็นดีเจก็ขึ้นหน้าจอตรงนี้แล้วใครอยากสนุกก็สตาร์สตาร์สตาร์ ไปไปไปขายของ
ชุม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 
อะไร
สตาร์ทไง
โอ้โหเอ้า
เอ้ยไม่ได้ใส่แบต
คือเสียงเขาจะประมาณนี้นะ
คือจอดจนเราเอาแบตไปใส่รถคันอื่นอะรถคันอื่นมันแบตพังไง
อ้าว โกสตาร์ได้ฟังหน่อยห้าสี่สามสอง
ชุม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 
ไม่ใช่ละ
แผ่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 
สไตล์นี้แบบมันต้อง slow หน่อยสิหอบๆหน่อยสิ
ยังไงอะไฟได้ฟังลูกโตนานแล้ว
ชุมชุมชุมแพ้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 
แบ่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 
ประมาณนั้นโอ้ อี พี นี้อะไรอีกอะ อ้าวโกใครอยากซื้อก็สะกิดมา ที่
เหมือน อี พี ขายเลยวะ
เออเหมือนเหมือนขายของอะ มันไม่ได้ถ่ายเลยท่านผู้ชมไม่มีสาระนะผมบอกเลย
รีวิวรีวิว
ไม่ได้รีวิวด้วย
อืม
เอออันนี้อันนี้คือแบบความตั้งใจผมจะทำคลิปนี้ครับคืออยากรู้ว่า เอฟ ซี เขาเขาถามถึงไปดูคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เหมือนกันรถพี่โกคันนู้นคันนี้ไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาตามอี
ใช่โอเพน
พี ที่ เอฟ ซี ถามเลย
สวยเนี่ยละเอียดดีเลย
สวย
ยิงทรายหมดเลยนี่
แฮนด์ของอะไรเนี่ย
แผ่นของโซนิกยิงทราย เบลลิ่งเรียบร้อยไล่เบา
อันนี้ผ่อนได้ไหมสิบงวดอะไรเงี้ย
จัดไฟแนนซ์เลยไหม
คืออยากได้อะตอนเนี้ย โอ้สวยงามพระรามเก้าจริงๆรถโกครับใครอยากได้สักก็สกิดเอ่อไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะครับติดต่องานแล้วก็ติดต่ออยากจะซื้อรถโกก็ เอาขายครับท่านผู้ชมเอาง่ายๆเอาตรงเป็น อี พี ขาย อี พี แบบมาดู ว่ารถโกอยู่ที่ไหนแล้วตามคำขอของ เอฟ ซี นะ
ดุมพร้อมไม่ต้องกลัวดุมจะรับไม่ไหว
อืม
ไม่ใช่ดุมราคาถูกไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอพวกนี้ต้องใช้ดุมอย่างดีอยู่แล้ว
คือโกมันตั้งใจทำรถอ่ะเอาตรงๆ
อืม ไม่ใช่ดุมคู่ละพันนะสามพันสองมั้งจำไม่ได้สามพันแปดมั้ง
เจ็ดเคของใครวะ
เนี่ยยี่ห้อเนี้ย ตอนนั้นน่าที่ซื้อพร้อมพร้อมลูกปืนรอบจัดเรียบร้อย
เออชื่ออะไรวะ
เค อะไร ไอ ที เค อะไรเนี่ย
ไทยแลนด์เลยวะ เคเทคเหรอ อะไรวะ
ที่เขาใช้แข่งกันในสนามแหละ ผมก็ซื้อตามตามเขามาเหมือนกัน สามพันแปดหรือ สามพันสอง นี่แหละ
โอ้แม่งคุ้มแล้วโกคุ้มแล้ว
โชคแกสซี่
แกตตี้ตัวแข่งปรับ rebound ได้ด้วย
ใช่ครับผม
เออ เอาช่องทางติดต่อ ติดต่อหน่อย ไม่ขายแล้ว
ติดต่อแล้ว
เออ
ติดต่อไลน์ก็ได้พี่
ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นตรงนี้ไลน์เดิมไหม
ไลน์เดิมเอฟซีเอ็น
รายงาน ไลน์เดิม
อี ดับเบิลยู แซด เอ เอฟซี
ครับถ้าเกิดใครอยากจะได้รถคันนี้หล่อๆสานต่อพี่โกนิวโกนิวก็คงส่งส่งถึงมือนะถ้ามีเงินมา
ใช่
เออไปส่งถึงมือแล้วได้ถ่ายรูปกับพี่โกนิวด้วย
ส่งนู่นเลย
ใคร
อีสาน
ฮะ
ส่งอีสานเลย
เอ้ยถ้าส่งอีสานก็มีค่าส่งเลยนะ
เออมีครับส่งได้อยู่
เออไม่ใช่ว่า <laughs> ให้ไปส่งปอยเป็ดอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ
<laughs>
<laughs> เอาอย่าลืมเข้าไปนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นี้ถ้าเกิดใครอยากได้รถโกนิวก็ประมาณนี้อันนี้เป็น อี พี สำหรับความคิดถึงของ เอฟ ซี นะครับว่ารถพี่โกอยู่ไหนนะครับก็อย่าด่าเลยครับอย่าด่ามาอะไรให้มันมากมายครับ
ผมก็ไม่จะตั้งใจขายไม่ได้โพสต์ขายผมก็อยากขายเฉย
เออ การเมืองมันเริ่มเครียดแล้วเราก็เบาๆกันได้ก็เบาฮะตอนนี้ท่านผู้ชม
ไม่ได้ทำ บอกไม่ได้ก็รอผมด้วย
นะตามนั้น
<laughs>
<laughs> อย่าลืมเข้าไปติดตาม Facebook แล้วก็ TikTok ทั้งสามช่องทางแล้วก็ติดต่องานเกี่ยวกับงาน ดี เจ ไม่รับงาน เอ็น นะก็ติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้
เอาไปคุยหน้างานได้นะครับงานเอ็น
อะไร
<laughs> คุยแยกคุยแยก
เอาฝากอะไรให้ให้กับ เอฟ ซี แบบที่คิดถึงโกหน่อยสักสามคำ
ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ฝากเข้าไปติดตาม YouTube ด้วยถ้าคิดถึงกัน
อืม
ก็ YouTube โกนิวจะเด็ดแต่ถ้าใครอยากจะพูดคุยกับผมอะ TikTok ช่องหลักจนช่องผู้ติดตาม เก้าหมื่น กว่าก็คือจะมาไลฟ์สดคุยกับคนดูตลอด
ครับ
ถ้าคิดถึงกันคุยกันได้
ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เอสโมโต Thailand ครับอยู่กับโกนิวคันนี้ กำเงินมา สี่หมื่น เชื่อว่าได้
สี่หมื่นห้าพี่
ฮะ
สี่หมื่นห้า
ถ้ามีสาวๆสวยๆมันมาขอซื้อ เอฟ ซี พี่โกนิวอย่างนี้อย่างอย่างนี้ราคารถยังได้อีกปะ
ไม่ลดแล้วพี่
ฮะ
เสียดายเก็บไว้ดีกว่า
ลองเก็บไว้ดีกว่านะ
ใช่พี่
ไม่ไม่มีราคาแบบอย่างอย่างว่านะ ไม่มีราคาอย่างว่าครับท่านผู้ช้
ไอ
มก็ยิ้มยิ้มอยู่สายหัวแสดงว่าเปิดประเด็นอยู่นะครับ
<laughs>
อย่าลืมเข้าไปติดตามโกนิวนะครับแล้วก็ใครอยากได้รถคันนี้ก็ติดต่อช่องทางของ พี เอส เดี๋ยว พี เอส แคปหน้าจอไปหรือของโกนิวนะครับไปแล้วครับโกนิวสวัสดีครับง่ายๆเลย อี พี นี้
สวัสดีครับ